เอาละครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผม MC Gamer ที เอช กันอีกเช่นเคยครับทุกคน วันนี้มาอยู่ในรายการสอนสร้างทำเองได้นะครับ อี พี ที่สองแล้ว โอเค วันนี้ผมจะมาสอนอะไร รอดูนะครับ ในเบื้องหลังผมนี้ก็คือ ฟาร์มเหล็กอัตโนมัตินั่นเองทุกคน มันคือฟาร์มเหล็กอัตโนมัติขนาดเล็กนะครับ ขนาดแบบใช้ทรัพยากรไม่มากครับทุกคนดูดิ มันขนาดจิ๋วมาก นี่ไงโกเลมเกิดแล้ว แล้วก็มันทำงานได้ดีมากเลยนะทุกคน รอดูนะ รอดูนะ มันจะตาย และทีนี้เมื่อตายเสร็จของก็จะมาอยู่ตรงนี้ทุกคน ตรงที่กล่องนี้เลยทุกคน ตรงนี้เลยนะครับ ของในกล่องเนี่ยมันก็จะมีประมาณเยอะนะครับ ได้ผลผลิตเยอะอยู่นะครับทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่านะครับทุกคน แต่เดี๋ยวก่อนทุกคน ก่อนจะไปนะครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้ แล้วก็กด Subscribe คลิปนี้ให้ถึง สี่ร้อย Subscribe ด้วยนะครับทุกคน เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ ไปดูคลิปสอนสร้างกันเลยดีกว่าทุกคน ไปเลยโอเคครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้องรู้วิธี เราต้องรู้อุปกรณ์ก่อนนะครับ ว่าใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ก็ตามนี้เลยนะครับทุกคน นี่เลยครับ มี stone brick หรือว่าบล็อกอะไรก็ได้ทุกคนให้มันวางได้นะครับ แล้วก็เตียงนอนครับ แล้วก็ใช้บล็อกอาชีพนะครับ บล็อกอาชีพ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับ ว่าบล็อกอาชีพมีอะไรบ้างนะครับ นี่เลยครับ บล็อกอาชีพ ก็จะมีตามนี้นะครับ บล็อกอาชีพ มีตั้งหลายบล็อกเลยนะทุกคน ทุกคนจะเลือกบล็อกอะไรก็ได้นะครับ ให้เป็นบล็อกอาชีพนะครับ ต่อไปก็ villager ครับทุกคน hopper แล้วก็ป้ายนะครับ ป้าย แล้วก็ประตูไม้ แล้วก็เป็นบล็อกที่มีแสงนะครับ หรือว่าไฟก็ได้ทุกคน แล้วก็ใช้หีบนะครับ แล้วก็อีกสองอย่างก็คือลาวากับน้ำนะครับ โอเค อันดับแรกเลยก็คือให้เรานะครับ ขุดลงไปนะครับ แปดบล็อกครับทุกคน หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วใช่ไหมทุกคน และทีนี้ขุดไปด้านหน้า เจ็ดบล็อกนะครับ อันนี้คือบล็อกที่หนึ่งแล้วนะครับ ขุดไป สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ แล้วขุดฝั่งนี้ก็เจ็ดนะครับทุกคนท่านผู้ชม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเค แล้วทีนี้เราขุดแบบนี้เลยนะทุกคน แล้วก็ผมบอกอย่างนี้นะครับทุกคน ฟาร์มนี้มันมีข้อเสียก็คือมันต้องทำใต้ดินเท่านั้นนะครับ ใช่ มันต้องทำใต้ดินเท่านั้น แต่ว่ามันก็จะดูให้แบบ ไม่ มัน มันไม่รก รกเกินไปนะครับ ไม่เกะกะเกินไปนะครับ มันก็ทำให้แบบพื้นที่มันก็ใช้สอยดีนะครับ โอเค เพราะมันเป็นขนาดเล็กไงท่านผู้ชม โอเค ทีนี้เราขุดลงไปเรื่อยๆจนถึงแปดบล็อกตรงนี้นะครับ ให้มันเป็นพื้นที่โล่งนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมทำเสร็จเลยละกันทุกคน ไปเลย โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการขุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน แล้วก็อันดับต่อไปนะครับ ให้ท่านผู้ชมนำเตียงนะครับ ยี่สิบ เตียงนะครับ ให้ท่านผู้ชมวางให้ถึง ยี่สิบ เตียงนะครับ ให้วางแนวนี้นะครับ วางไปเลยนะครับ วางตามผมเลยนะครับ ให้ข้างหลังนะครับ เว้นช่องนึงแล้วก็วางแบบนี้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะได้กึ่งกลางแบบนี้นะทุกคน แล้วก็วางตรงกลางอีกสองเตียงนะท่านผู้ชม นี่เลย วางสองเตียงแบบนี้นะ มันก็จะครบ ยี่สิบ เตียงพอดีนะทุกคน โอเคครับ และทีนี้ให้เราทำการปิดเลยนะครับ ปิดไปเลย ปิดไปเลยนะครับ เราต้องวางให้ครบ ยี่สิบ เตียงนะครับ ถ้าเราไม่ครบมันก็จะไม่ได้นะทุกคน เราต้องวางให้ครบนะครับ แล้วก็ทีนี้เมื่อเราวางเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็ปิดไปเลยนะครับ ปิดไปให้หมดเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ปิดไปเลย ใครที่อยากให้ผมสร้างอะไรนะครับ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ คอมเมนต์ไว้ได้ ผมจะมาสอนสร้างนะครับ เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนสร้างแบบใหญ่แล้วกันนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ สำหรับฟาร์มเหล็กนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มเหล็กอัตโนมัติขนาดเล็กนะครับ โอเค คลิปนี้น่าจะลงก่อนขนาดใหญ่นะครับ โอเคครับ หลังจากเราปิดเสร็จนะครับท่านผู้ชม ให้เราปิดข้างบนอีกนะครับ ให้มันเป็นประมาณนี้นะทุกคน ให้มันเหลือสองบล็อกเท่านั้นนะครับ นี่เลย ให้มันเหลือแค่สองบล็อกเท่านั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ให้มันเหลือสองบล็อก นี่ แบบนี้นะครับ และทีนี้นะครับ ให้เราวางบล็อกอาชีพนะครับ บล็อกอาชีพ วางไปเลย ให้มันถึง ยี่สิบบล็อกด้วยนะครับ นำมา ยี่สิบบล็อก แล้วก็วางแบบนี้นะ วางตามผมเลย ที่ตรงมุมไม่ต้องวางนะท่านผู้ชม ตรงมุมไม่ต้องวาง แล้วก็เมื่อเราวางบล็อกอาชีพเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้เราวางวิลเลจเจอร์นะครับ หรือว่าถ้าใครเล่นเอาชีวิตรอดก็ไปหาวิลเลจเจอร์มา ยี่สิบ ตัวนะครับ ใช่ครับทุกคนเราต้องหา ยี่สิบ ตัวเลยนะครับ เพราะว่าเราวางเตียงไป ยี่สิบ แล้วก็บล็อกอาชีพ ยี่สิบ ใช่ไหมล่ะ ทีนี้เราก็ต้องวาง Villager หรือ เอ็น พี ซี นะครับ ยี่สิบ ตัวนะครับ วางไปเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับ สิบหก สิบเจ็ด แล้วก็ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ มันมีลูกมันนะครับ เราไม่นับนะครับ เราจะเอาเฉพาะตัวใหญ่นะครับ เราก็ต้องวางอีกหนึ่งตัว โอเค แล้วทีนี้เราต้องหาลูกมันก่อน เดี๋ยวผมขอจัดการลูกมันก่อนนะครับ เพราะว่าลูกมันเราไม่ต้องการลูกมันนะครับ โอเค ลูกมันอยู่ไหนเอ่ย ลูกมันอยู่ไหนนี่ไง ไปซะ โอเค ทีนี้เมื่อเราวางได้ เอ็น พี ซี มาแล้ว อย่าลืมนะทุกคน อย่าลืมว่าเราทำใต้ดินใช่ไหม เราต้องวางไฟให้มันด้วยนะครับ ไม่นั้น มันมืดและทีนี้ซอมบี้จะมาเกิดนะทุกคน เมื่อเราวางไฟเสร็จแล้วเราก็ปิดไปเลยครับ ไม่ต้องไปสนใจอะไรนะครับ ปิดไปเลย โอเค ทีนี้ก็มาถึงชั้นสุดท้ายนะครับ ที่เราต้องทำ มันง่ายมากทุกคนเห็นไหมล่ะ มันไม่ต้องทำอะไรมากเลย ทีนี้เราถึงชั้นสุดท้ายนะครับ ให้เราวางสองบล็อกที่ตรงมุมแบบนี้นะครับ วางไปเลยนะทุกคน และทีนี้ให้ทุกคนเอาน้ำนะครับ มาวางดูนะครับ ปึ๊บปึ๊บ วางดูนะครับ ดูว่าบล็อกมันอยู่ตรงไหน ตรงนั้นใช่ไหมทุกคน ทุกคนจำไว้นะครับ ว่าบล็อกอยู่ตรงนั้น โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมแล้วทุกคน โอเค อยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ผมจำได้ทุกคน ตรงนี้นะครับ โอเค เมื่อเราวาง เมื่อเราจำได้นะ เราทำการไปขุดตรงนี้เลยนะครับ ขุดลงไปบล็อกหนึ่งนะครับ ปึ๊บ แล้วทีนี้วาง hopper ครับ วาง hopper ไปนะครับ ให้มันหันหน้าไปทางนี้นะครับ หันหน้าไปหาดินนะครับ นี่ ให้มันหันหน้าเข้าหาดินแบบนี้นะครับ โอเค แล้วทีนี้เราก็วางปิดผนังไว้ก่อนนะครับ โอเค ปิดผนังไว้ก่อนเลยทุกคน ทีนี้เราก็วางป้ายนะครับ วางตามผมเลยนะครับ ด้านล่างอันนึงนะครับ แล้วก็ตรงนี้อันนึง ตรงนี้อันนึงนะครับ แล้วก็วางบล็อกมาอันนึง บล็อกหนึ่งนะครับ ทีนี้วางประตูนะครับ แล้วขุดบล็อกออก มันจะได้ประมาณนี้นะครับ ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วทีนี้เราก็เอาลาวามาเลยนะทุกคน แล้วก็วางลาวาไปเลยนะครับ ปึ๊บ แล้วทีนี้เราก็วางน้ำเลยทุกคน ถ้าเราวางน้ำช้านะครับ มันก็จะแบบ ไอ้ตรงนั้นมันก็จะพังนะครับ ประตูอะ มันต้องวางน้ำนะครับ นี่ เห็นไหมครับทุกคน เมื่อเราวางน้ำเสร็จ แค่นี้เราก็จะได้ฟาร์มเหล็กมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขอไอ้โกเลมมันติดบั๊กทุกคน ขอดันให้มันออกก่อน โอเคครับ ได้ละ อ๋อ อย่าลืมนะทุกคนต้องเปิดประตูนี้ด้วย ถ้าไม่เปิดมันก็จะไม่ได้นะครับ โอเคครับ ทีนี้เมื่อเราได้มาแล้ว เราก็แค่ ขุดไปตรงที่มี hopper นะครับ สอง สาม สี่ โอเค ผมจำได้นะทุกคนว่าตรงไหนเป็น hopper อยู่ โอเคครับ โอ้ย เลยเลยเลย ตรงประมาณนี้ โอเค ตรงนี้ hopper นะครับ เดี๋ยวผมจะต่อเติม hopper นะ เพราะว่า hopper ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้มัน มันมาไม่ถึงครับทุกคน โอเค เดี๋ยวมันติดตรงนี้นี่หว่า โอเค เดี๋ยวเราสักครู่ทุกคน ผมทำไอ้นี้สักครู่เดียวนะครับ โอเค ประมาณนี้ โอเค ได้ละ ประมาณนี้เลยครับ นี่นะครับ เราก็จะได้ แบบนี้นะครับ แล้วทีนี้เราก็วางหีบนะครับ เพื่อที่จะเก็บไอเทม ที่มันมาจากฟาร์มเหล็กของพวกเรานะครับ แล้วก็บล็อกหีบมาเลยครับ นี่ครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้หีบของเราเลยทุกคน โอเคครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชม ทำห้องสักห้องหนึ่งนะครับ ไว้สำหรับ เข้ามาเอาของนะครับ โอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำประมาณนี้แล้วกัน ผมจะไม่ต้องทำมากนะครับ โอเค ประมาณนี้เลย นี่ เท่านี้เราก็จะได้ห้องเก็บของแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เราได้มาสามเหล็กแล้วนะครับ แป๊บเดียวได้มาแล้วนะครับ เราไม่ต้องทำอะไรมากเลยทุกคน ดูดิ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็แค่ตกแต่งนะครับ เดี๋ยวจะตกแต่งด้วย กระจกแล้วกันนะทุกคน นี่เลยปิดไปเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันไม่ถึงสองบล็อกอะไรทุกคน นี่ไง โอเค น่าจะไม่ถึงสองบล็อก เดี๋ยวผมต้องวางลงไปอีก เราต้องวางขึ้นมานะทุกคน ประมาณนี้ โอเค วางแบบนี้เลย ปิดไปเลยนะครับ กันตกลงไปนะครับ เดี๋ยวเราจะตกลงไปเองนะทุกคน มันจะ ทำให้เสียของไปได้นะ ถ้าเราเล่นแบบเอาชีวิตรอด โอเค ตอนนี้เราก็ได้ฟาร์มเหล็กอัตโนมัติแล้วทุกคน เย้ อี พี สอง ก็มาสอนสร้างเพียงเท่านี้นะทุกคน หากใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ถึง สี่ร้อย Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่กด Subscribe ให้ผมแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากเลยทุกคนก็นี่ไง ผมก็ได้ผลผลิตมาแล้วนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ ผมต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่นะครับใน อี พี ที่สาม คอมเมนต์ไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาสร้างให้นะครับ บ๊ายบายครับไว้เจอกันครับ